ถ้าพี่ทำไม่ดีแม่งก็ออกไปเลยปะ
เฮ้ย มีวิธีไหนให้งานเสร็จไวทันใจลูกค้าด้วยวะ เจ้าพระคุณ ขอให้ลูกช้างไม่ต้องแก้งานบ่อย ขอให้งานเสร็จเร็วทันใจลูกค้าด้วยเถิด
ว่าไง เอาอะไร หยุดไม่ต้องพูด อ่ะ เอาไป
มัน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 คืออะไรครับท่าน
Duraseal MS
แล้ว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 มันใช้ยังไงครับท่าน
Duraseal MS Modified Silane Sealant กาวยาแนวอเนกประสงค์ยึดติดโคตรดี ไม่มีกลิ่น ทาสีทับได้ เหนียวแน่น ยืดหยุ่นสูงกว่ากาวยาแนวทั่วไป ใช้ได้ทั้ง แผ่น precast คอนกรีตสำเร็จรูป กระจกอลูมิเนียม และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีสารละลาย ไม่มีสารระเหย ไม่มีกลิ่น ปลอดภัยต่อสุขภาพ จะรีบไปไหน
ก็จะรีบไปซื้อสิท่าน
รู้เหรอซื้อได้ที่ไหน อ่ะ เอาไป
สนใจสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีดูลาโฟม ดอท คอม หรือ Facebook ดีดูลาโฟม และ ไลน์ แอด ดีดูลาโฟม
สายซะ Duraseal MS ของเขาดีจริง ติดแน่น ทนทานใช้งานง่าย